ขณะนี้นะผมอยู่หน้างาน GUNDAM docks at THAILAND นะส่วนด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะ เข้ามาด้านในกันแล้วนะก็เป็นบรรยากาศของงานนะนี่มีประวัติต่างๆของกันดั้มยุคต่างๆนะตั้งแต่อดีตนะไปจนถึงปัจจุบันส่วนจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้นะแสดงโมเดลต่างๆนะของทางกันดั้มนะก็จะมีทั้งตัวโมเดลและตัวประกอบฉากนะอันนี้ก็จะมีโมเดลแปลกๆนะเขาน่าจะเอามาประกวดกันนะก็ถือว่าทำออกมาได้ล้ำจินตนาการมากเลยทีเดียว นะ ส่วนอันนี้นะก็เป็นโมเดลนะที่นำเอาพวกเศษพลาสติกต่างๆนะที่เหลือจากการประกอบกันดั้มนะเอามาประกอบใหม่เป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่นะแม่เท่เลยทีเดียวนะส่วนอันนี้ก็ทำมาจากเปลือกไข่นะก็ถือว่านำเอาวัสดุที่เหลือใช้นะเอามารีไซเคิลนะอย่างสมบูรณ์นะโดยเฉพาะไอ้ตัวเปลือกไข่นะผมว่ามันเท่ดีเลยนะเป็นแบบแนวสไตล์คลาสสิกคลาสสิก นะ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นมุมของสินค้าพรีเมียมนะต่างๆนะไหนๆมางานนี้แล้วนะก็ต้องมีกันดั้มติดไม้ติดมือไปกันบ้างนะนี่ก็บูธก็มีประมาณนี้นะมีตัวกันดั้มโมเดลต่างๆให้เลือกนะมีทั้งเสื้อทั้งลำโพงอะไรต่างๆนะนี่โดยเฉพาะนี่มีกาชาปองให้ ลุ้นเสี่ยงโชคกันด้วยนะอ่ะก็ประมาณประมาณนี้ นะ อ่ะส่วนไฮไลท์ของงานจริงๆนะก็คือโมเดลสองตัวนี้นะแม่ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มกันเลยทีเดียวนะน่าจะแบบสเกลเท่ากับ ตัวในการ์ตูนนะก็ถือว่าทำออกมาใหญ่ใช้ได้เลยนะแต่ว่าจริงๆตัวการ์ตูนจะใหญ่กว่านี้นะอ่ะสำหรับกันดั้มสองตัวนี้นะก็น่าจะเป็นกันดั้มในยุคคลาสสิกนะก็เป็นยุคตั้งแต่ภาคแรกเลยนะตั้งแต่ปีโอ้โหน่าจะแปดสิบกว่านะเออผมก็ดูไม่ทันนะมาดูก็มาดูย้อนหลังนะก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกใช้ได้เลยทีเดียวนะโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวแซกสีแดงนี่นะโอ้โหตอนแรกถ่ายถ่ายรูปอยู่เอ๊ะเหมือนทำไมมันเหมือนลูกกระตามันมองเรานะแหมทำมาได้หลอนเลยนะแต่จริงๆก็คือเขาเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแวบแรกเราเห็นปุ๊บโอ้โหนะตกใจนะเฮ้ยหางตาเราเห็นเอ้ยมันขยับได้นะเออก็ทำออกมานะบางทีเทคโนโลยีมันก็ทำให้เรา หลอนได้เหมือนกัน อ่าวันที่ผมมาถ่ายก็วันที่ ยี่สิบ และก็งานก็เหลืออีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะส่วนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บบรรยากาศนะภาพงาน gundam นะรับรองว่าคนที่เป็นแฟน gundam นี่ถูกใจกันทุกคนแน่นอนอ่ะก็ประมาณประมาณนี้นะสำหรับงาน GUNDAM docks at THAILAND ที่ central world นะ